ติดตามการทำงานของตำรวจชุมชนจังหวัดตราดครับทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าไปตรวจเยี่ยมติดตามงานตำรวจชุมชน แล้วก็มีการมีส่วนร่วมนะครับของประชาชนในภาพรวมของสถานีตำรวจชุมชนในพื้นที่จังหวัดตราด พลตำรวจโทเพิ่มพูนชิดชอบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับคณะลงพื้นที่จังหวัดตราดครับเพื่อไปตรวจเยี่ยมติดตามงานตำรวจชุมชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนในภาพรวมของสถานีตำรวจชุมชนในพื้นที่จังหวัดตราดที่สถานีตำรวจ ขออภัยครับที่สถานีตรวจชุมชนท่าพริกครับอำเภอเมืองตราด เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับก็มีการก่อตั้งสถานีตำรวจชุมชนท่าพริกโดยนำรูปแบบมาจากประเทศญี่ปุ่นที่มีสถานีตำรวจชุมชนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใกล้ชิดกับชุมชนในการแก้ไขปัญหาโดยมีการทำงานร่วมกับชุมชนด้วยนะครับสำหรับการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชื่นชมการทำงานนะครับที่มีการทำงานร่วมกับชุมชนมีการทำงานเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการทำงานที่ดีเยี่ยมครับก็ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็ง เรื่องของอบายมุขนะครับก็กำชับให้มีการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนแม้ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนเป็นภาคประชาชนเองก็ตามซึ่งถ้าประชาชนพบเบาะแสการกระทำความผิดสามารถแจ้งเจ้าที่ที่อยู่ใกล้บ้านเพื่อให้เจ้าที่ดำเนินการปราบปรามโดยเฉียบขาดได้นะครับ